สวัสดีครับกลับมาแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาวาดรูปเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาวาดรูป Hit Movie นะครับ จะมาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เวลา9โมงนะครับ นะครับ แล้วก็ให้เราไปให้อันนี้เขียนว่า Hit Movie Hit Movie Hit Movie จะมาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเหมือนเดิมนะ Hit Move หนัง เดท หมดเวลาแล้วนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ